คุณเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นยามค่ำคืนไหมครับ และจะทำอย่างไร เมื่อรถเมล์ที่คุณขึ้นไป ไม่ได้พาคุณกลับบ้าน เมย์นักศึกษากะดึกที่เพิ่งย้ายมาเช่าห้องใกล้โรงงาน เธอไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ เธอมักจะทำงานเสร็จก่อนเที่ยงคืนเสมอ แต่วันนั้น เธอเลิกงานช้า ต้องเก็บของในห้องสมุดจนเสร็จก็เกือบตีสามพอดี ความเหนื่อยล้าทำให้เธอรีบเดินกลับห้อง เธอหยุดเดินมาเห็นป้ายรถเมล์ตั้งอยู่ริมทางตรงปากซอยศาลเก่า ทั้งที่ตอนกลางวันมันไม่มีอยู่ตรงนั้นแน่ๆ มันเป็นป้ายเก่าที่ขึ้นสนิม มีร่องรอยการใช้งานที่ยาวนาน ตัวอักษรแทบจะลบไม่ออก แต่เมย์เห็นเลขเส้นทางหนึ่งชัดเจน เก้าเก้าเก้า เลขที่ดูเหมือนไม่มีอยู่จริงบนถนนสายนี้ ไม่กี่นาทีต่อมา รถเมล์คันหนึ่งแล่นมาอย่างเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์เลยแม้แต่น้อย รถเมล์สีซีดจางที่ไม่มีโฆษณา ประตูเปิดออกโดยไม่มีคนขับออกมาต้อนรับ เหมือนประตูถูกควบคุมโดยอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างใน เมย์ลังเล แต่ความเหนื่อยล้าและความอยากรู้ทำให้เธอก้าวขึ้นไป ทันทีที่เมย์ก้าวเท้าขึ้นไปบนรถ ความรู้สึกเย็นเยือกก็เข้าปะทะ ข้างในมีผู้โดยสารนั่งเงียบเรียงแถว ทุกคนแต่งชุดสีซีดเหมือนคนเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ทุกคนนั่งตัวตรง และไม่มีใครขยับเลย เหมือนรูปปั้นที่ถูกแช่แข็งในเวลา เมย์เดินไปหาที่นั่งว่างตรงกลางรถ พยายามมองหาคนขับ แต่ที่นั่งคนขับกลับว่างเปล่า มีเพียงพวงมาลัยที่ค่อยๆหมุนไปเอง ทันทีที่ประตูปิดลง เสียงผู้หญิงแก่ที่นั่งแถวหน้าก็เอ่ยขึ้นเบาๆ เสียงที่แหบแห้งเหมือนไม่ได้ใช้มานาน
ขึ้นผิดคันแล้วหนู ที่นี่ไม่มีทางลงนะ
เมย์ขมวดคิ้วด้วยความสับสน
หมายความว่ายังไงคะ นี่มันรถเมล์สาย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ใช่หรอ
หญิงคนนั้นค่อยๆเงยหน้า การเคลื่อนไหวของเธอช้าจนน่ากลัว ใบหน้าเหี่ยวย่นเผยให้เห็นเบ้าตาที่กลวงโบ ไร้ดวงตา มีเพียงความมืดมิด
คนที่ขึ้นคันนี้จะถึงปลายทางเดียวเท่านั้น ปลายทางที่ไม่มีใครกลับออกมาได้
รถเมล์คันนั้นแล่นเร็วขึ้นเรื่อยๆ ความเร็วที่ผิดธรรมชาติสำหรับรถเมล์เก่าๆ ภาพนอกหน้าต่างกลายเป็นสีเทา ภาพของถนนและอาคารถูกบิดเตือนจนดูเหมือนภาพวาด เสียงข้างนอกรถเมล์หายไปอย่างชิ่งเชิง เหลือแต่เสียงลมหวีดหวิวที่ดังอยู่ในความเงียบ เมย์ตื่นตระหนก เธอพยายามกดกริ่งที่อยู่ข้างที่นั่ง แต่ไม่มีเสียงใดดังขึ้น ความหวาดกลัวทำให้เธอพยายามจับขอบกำแพงรถเพื่อส่งตัว แต่มือของเธอทะลุกำแพงรถเหมือนหมอก รถเมล์คันนี้ไม่ได้เป็นของจริง ทันใดนั้นมีเสียงเคาะดังขึ้น ตึ้ง ตึ้ง เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ ดังมาจากด้านหลังที่นั่งของเธอ เมย์หันไปมองในกระจกข้าง และเห็นร่างของตัวเองสะท้อนในชุดนักศึกษา แต่ใบหน้ากลับซีดขาวไร้สีเลือด ดวงตาเบิกขว้างด้วยความหวาดกลัว ภาพสะท้อนนั้นดูเหมือนศพที่ถูกแช่แข็งกำลังนั่งอยู่ข้างๆเธอ เมย์หันกลับกลับไปไม่เห็นใคร แต่เมื่อมองกลับไปที่กระจกอีกครั้ง ภาพสะท้อนนั้นกลับมองมาที่เธอ และรอยยิ้มอย่างช้าๆ เผยให้เห็นความพึงพอใจ เช้าวันต่อมา เจ้าหน้าที่พบรองเท้าของหญิงสาวคู่หนึ่งตกอยู่ตรงปากซอยศาลเก่า รองเท้าผ้าใบที่เต็มไปด้วยร่องรอยการเดินทาง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีร่องรอยเลือด ผู้ลิตตำรวจสอบสวนชาวบ้าน แต่ไม่มีใครเคยเห็นรถเมล์สาย เก้าเก้าเก้า และไม่มีใครจำได้ว่าป้ายรถเมล์เก่าๆนั้นเคยตั้งอยู่ตรงนั้น มีแต่ป้ายรถเมล์เก่าๆที่เลื่อนหายไปต่อหน้าตำรวจเมื่อเวลาเปลี่ยนเป็น สามนาฬิกาหนึ่งนาที หายไปในอากาศบางเบา ราวกับมันไม่เคยมีอยู่จริง และในบางคืนที่เลยเวลาตีสามไปแล้ว ชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงกริ่งรถเมล์ดังแผ่วๆมาจากซอยศาลเก่า คุณคิดว่าเมย์ลงจากรถเมล์สาย เก้าเก้าเก้า แล้วหรือไม่ครับ หรือเธอได้กลายเป็นผู้โดยสารที่นั่งเงียบๆและกำลังเดินทางไปสู่ปลายทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพื่อรอคอยเพื่อนร่วมทางคนต่อไปที่ยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์ในเวลาตีสาม